สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เมือง Turgi เด้อค่ะเด้อ พายางออกกำลังกายเพิ่นจะมีแต่ของ อ่าอีหยังเก่าๆเนาะจ้ะเนาะ Pad Thai บ่รู้ประวัติเด้อจ้า พายางเบิ่งย่างออกกำลังกายซื่อๆพี่น้อง ชมวิว ทิวทัศน์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เป็นโรงงานเก่าๆ สวัสดีจ้าเพิ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องน้ำแรงแห้งเด้อจ้ะเด้อ หม้องนี้ก็เป็นเมือง ใหญ่เมืองหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะติดเขตบาเดน Pad Thai มา มาไกลเด้อจ้ะเด้ออันนี้เพิ่นเอิ้น เขต Turgi อีก วิวฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งามเด้อจ้านี่ เสียงดังๆนี่ บ่แม่นรถไฟเด้อ <laughs> งามงามพี่น้องจ๋า น้ำไหลแห้งไหลไหลเชี่ยวไหลกะขาสั่นเด้อพี่น้องเอ้ยมาใกล้ๆแม่น้ำน่ะบ่ได้เรื่องธรรมดาเด้อจ้ะเด้อ เอาบรรยากาศงามๆข้างแม่น้ำมาฝากพี่ต่อน้อง ฟังทั้งพุ่นเป็นอ่า เขตทั้งบาเดินเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะ อา บี บี เห็นบ่พุ่น บ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปเห็นของเพิ่นเถอะเดี๋ยวมันสิอันตรายสำหรับ วิดีโอเฮาเนาะค่ะเนาะ มันอันตราย เนี่ยค่ะ เพิ่นจัด งานไว้ถ้าต้อนรับผู้ใดเก้าอี้เต็มไม้ยะพี่น้องสงสัยสิมีงานเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ เออเพิ่นเป็นร้านอาหารน่ะบ่จักเห็นไหม โอ้เพิ่นเป็นร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ มาย่างจะข้าวกันจ้ะ น้ำไหลแห้งแห้งเด้อพี่น้องจ้ะ เห็นบ่พี่น้องขอนไม้บักใหญ่หนึ่ง มันเอามาขวางไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำไหลผ่านอาคารเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้าย่างออกกำลังกายนำกันเนาะค่ะเนาะ เดินออกกำลังกาย คือมีตัวเดียววะนี่พี่น้องจ้ะเห็นบ่หงส์หรือว่าห่านบ้านเฮานั่นเอง หาอาหารอยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่ายย้อนน้ำเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ธรรมดาเด้แรงเพิ่นหลายแท้ๆเด้คนปั่นจักรยานเนาะจ้ะเนาะคุณไม่ธรรมดานะคะ คุณว่ายย้อนศรนะคะเพิ่นก็สูบน้ำมาใส่น้ำเพิ่นเรียบร้อยมีแต่เป็ดมาเล่นนะพี่น้องดังกากกากกากอยู่นี่ก็มีแต่เป็ดจ้ะเพิ่นสูบน้ำจากคลองน้ำเนาะจ้ะเนาะมาใส่ไว้สิเฮ็ดนาหรือเปล่ามีแต่เป็ดล่ะพี่น้องแนมเห็นบ่บุนี่เดี๋ยวจะขยายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมีแต่คุณเป็ดกาบกาบเป็ดเพิ่นมาเล่นน้ำอยู่โคกแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่ได้เล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำแล้วเห็นบ่พี่น้องเป็ดเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นสูบน้ำมาใส่แม่น้ำเนาะค่ะเนาะไอ้นาเพิ่นเนาะเพิ่นจะเฮ็ดนาเพิ่นจะเฮ็ดไร่อึมครึมอึมครึมล่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้มีหยังดอกมื้อนี้เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะอากาศบ่ค่อยเปิดเนาะค่ะเนาะแต่ก็ฝนบ่ตกเนาะก็ย่างได้อยู่จ้ะเอาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ล่ะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า